อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันหน่อยนะครับทุกคนโอ้โห น่าจะต้องตามครับเพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าเชลซีได้เข้าติดต่อทาบทามยูเลียน นาเกิลมันส์แล้วนะครับจะเอามาเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ของแกรมพอตเตอร์นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เข้าติดต่อทาบทามยูเลียน นาเกิลมันส์ครับเพื่อตั้งเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ของแกรมพอตเตอร์นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็บอกว่าช็อกเลยครับเชลซีปลดแกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งกุนซือนะครับหลังจากล่าสุดแพ้กับแอสตันวิลล่าคาบ้านไปสองประตูต่อศูนย์จมอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วเชลซีเนี่ยได้ประกาศให้บรูโน่ซันตอครับสตาฟโค้ชขึ้นมารับตำแหน่งกุนซือชั่วคราวไปก่อนนะครับ คือเมื่อวานนี้ครับผู้บริหารของเชลซีได้ประชุมภายในเกี่ยวกับอนาคตของแกรมพอตเตอร์นะและปรากฏชื่อของยูเลียน นาเกิลมันส์ครับโดยพวกเขามองว่ากุนซือวัยสามสิบห้าปีคนนี้ซึ่งเพิ่งออกจากบาเยิร์นครับคือโค้ชที่มีความสามารถ หลังจากแกรมพอตเตอร์โดนปลดไม่ถึงชั่วโมงครับมีรายงานบอกว่าเชลซีได้เข้าติดต่อทาบทามกับยูเลียน นาเกิลมันส์ครับเพื่อทาบทามมาเป็นกุนซือคนใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วนาเกิลมันส์ตอนนี้ยังไม่ได้ตอบตกลงนะครับและการเจรจาจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะมีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายยังไงก็ตามครับคาดว่านาเกิลมันส์เนี่ยน่าจะคือตัวเต็งรับตำแหน่งต่อไปแถมรายงานล่าสุดจากสื่ออย่างสปอร์ตวันครับบอกว่านาเกิลมันส์คนนี้ยังมีสัญญากับบาเยิร์นจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นหากว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงเชลซีจะต้องจ่ายค่าชดเชยจำนวนมากให้แก่เสือใต้บาเยิร์นนะครับ สำหรับตัวเต็งคนอื่นๆก็มีมาริซิโอโปเชตติโนรวมไปถึงหลุยส์เอนริเก้นั่นโรมาโน่เนี่ยยังบอกว่าไม่มีการยืนยันความคืบหน้าวันอังคารนี้เชลซีมีบิ๊กแมตช์นะครับเตรียมเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งไม่แน่ชัดว่าจะมีการแต่งตั้งกุนซือถาวรคนใหม่ทันเกมนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาตามจริงว่าจะเป็นยังไงต่อไปอนาคตของกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโชว์ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอ้เรามาตามข่าวสารของแกรมพอตเตอร์กันต่อหน่อยนะครับเหมือนว่าจะตกงานไม่นานนะครับมีข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้อยากจะได้เขาไปคุมทีมว่าอย่างนั้นเลยนะครับอืมมาตามกันหน่อยครับอันนี้เป็นสื่ออย่าง Daily Mail ครับรายงานบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้อยากรู้แผนการของแกรมพอตเตอร์หลังจากที่เพิ่งถูกเชลซีปลดออกจากตำแหน่งกุนซือไปนะครับ คือพอตเตอร์เนี่ยถูกไล่ออกในวันเดียวกับที่เลสเตอร์ซิตี้แยกทางกับเบรนเดอร์โรเจอร์นะครับหลังจากที่แกรมพอตเตอร์เองอยู่คุมเชลซีได้เพียงเจ็ดเดือนนะครับแต่บอร์ดบริหารของจิ้งจอกสีน้ำเงินอย่างเลสเตอร์เนี่ยชื่นชอบกุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์มานานแล้วก่อนที่พอตเตอร์จะไปคุมเชลซีซะอีกนะครับ ยังไม่ชัดเจนว่าพอตเตอร์จะเข้ารับงานทันทีเลยหรือเปล่าแต่ถ้าเลสเตอร์ซิตี้รอดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลนี้ได้เขาก็น่าจะเป็นตัวเต็งที่เป็นกุนซือคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ว่าอย่างนั้นนะครับ ราฟาเอล เบเนเตส เจสซี่มาร์ช แล้วก็ราฟฮาเซนฮุตเทนครับก็เป็นตัวเลือกของเลสเตอร์ซิตี้เหมือนกันเหมือนกับอดีฮุตเตอร์ครับอดีตกุนซือของบรูเซียมิเชนกลัดบักนะครับ สำหรับเบรนเดอร์โรเจอร์ครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงจบอันดับ ห้า ติดต่อกันครับและเข้ารอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกด้วยนะครับต้องมาตามจริงครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับอนาคตของกุนซือคนใหม่ของทั้งเชลซีแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ครับปลดวันเดียวกันซะด้วยครับทั้งเบรนเดอร์โรเจอร์แล้วก็แกรมพอตเตอร์นะครับจะสลับขั้วหรือเปล่าแบบนี้นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสองข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย